ตะนรากรวอนขอชีวิตส่วนตัวคืนให้นัทปงล้ำเส้นเกินไปแล้ว สืบเนื่องจากข่าวการเสียชีวิตของนัทปงหรือณัฐวุฒิปงลังกาผู้สื่อข่าวช่องดัง วัย สามสิบห้า ปีที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ตอนแรกเป็นข่าวหลับไม่ตื่น และนำไปสู่ผลชันสูตร และตรวจเจอสารไซยาไนด์ในร่างกาย ก่อนที่จะอายัดร่างนักข่าวดังไว้เพื่อคลี่คลายปมการเสียชีวิต เรียกว่าทำให้เรื่องราวชีวิตส่วนตัวของนัทปง ก็ถูกนำมาเผยแพร่ตามโซเชียลไปด้วย ล่าสุดนักข่าวตะนารากรก็ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ผ่านเฟซบุ๊กของนารากรติยายน วอนขอชีวิตส่วนตัวคืนให้นัทปง โดยเผยข้อความร่ายยาวระบุว่า ไม่รู้จักน้องนัทปงเป็นการส่วนตัวแต่ทราบข่าวการเสียชีวิตก็ใจหาย ยิ่งช่วงแรกๆข่าวออกมาว่าน้องเสียชีวิตเพราะการทำงานหนักและพักผ่อนน้อย ยิ่งทำให้ฉันนึกเศร้าใจ ถึงคุณภาพชีวิตของนักข่าว ในยุคที่มีการแข่งขัน แต่เมื่อผลนิติเวชออกมาว่านัทปงเสียชีวิตเพราะสารพิษไซยาไนด์ ก็เริ่มมีการขุดภาพจากกล้องวงจรปิด เอาภาพมาเล่นเป็นฉากๆ เล่าอย่างละเอียดยิบ เล่าซ้ำไปซ้ำมาเปิดเผยชีวิตส่วนตัวที่ควรเป็นความลับของผู้เสียชีวิต และควรจะถูกปิดเป็นความลับตลอดไป ตกใจมากกว่าคือการเอาแชทส่วนตัว มาเปิดเผยเอาชีวิตส่วนตัวของน้องมาเล่นเป็นข่าว ให้คิดถึงความรู้สึกของญาติพี่น้องของนัทปงกันบ้างไหม คิดถึงชีวิตของคนที่เกี่ยวข้อง ที่ยังไม่ตายและยังต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปบ้างหรือไม่ อาจจะมีการอ้างว่าข้อมูลเหล่านี้แหละที่ทำให้ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของน้อง คุณกำลังมอบความยุติธรรมให้แก่น้อง นั่นก็ถูก ที่คุณทำก็ถูกต้องแล้ว แต่คุณควรมอบข้อมูลเหล่านี้ให้ตำรวจได้ทำหน้าที่ตามกระบวนยุติธรรม และเปิดเผยข้อมูลเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุการเสียชีวิตเท่านั้น เรื่องส่วนตัวความรัก การคบหาความหึงหวงขอเถอะ ขอเก็บไว้เป็นความลับของผู้วายชนเถิด